ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ได้มาหาแม่คำนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ หรือหกโมงเย็นนะคะเอ่อตอนเช้านนทิยาก็ติดภารกิจนะคะ มาบ่ได้นะคะก็ได้ยินข่าวว่าแม่เราเอ่อได้แนวทางแล้วนะคะ จุดแรกก็คือจะมาเอาแนวทางกับแม่แล้วนะคะและจุดที่สองก็คือเอ่อมี เอฟ ซี หลายท่านหลายคนที่ ฝากปัจจัยฝากน้ำใจมาให้แม่แล้วนะคะ เป็นการเสียเวลาเขาไป ฟังแนวทางของแม่คำไปนำกันเลยค่ะ พ่อ พ่อสวัสดีค่ะ แม่อายุวะค่ะ มามืดมืดๆมารบกวนวะเนาะ <laughs> หมาเพิ่นก็ ค่ะเดี๋ยวถ่าแม่แล้วจังน้อยนะคะ ขอแล้วกำลังเห็ดกับเขาวนะคะ แม่สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
เอ่อนนทิยามารบกวนแม่บ่ตอนนี้มันค่ำแล้วไหมคะเอ่อตอนนี้เป็นสิบแปดนาฬิกาหกโมงเย็นละเพราะว่าช่วงเช้านนทิยาไปเฮ็ด
บ่จ้า
เอ่อภาษาบ้านเฮาก็ว่าเฮ็ดไร่เนาะ
จ้า
แต่ว่า เอ่อภาษาไทยจะว่าทำไร่นะคะทำไร่มันนะคะ
จ้า
เพราะว่านนทิยากับบ่ได้เฮ็ด YouTube อย่างเดียวเด้อค่ะเด้อ ทำไร่ทำนานะคะ อ่า ก็เลยมาหาแม่แล้วตอนเย็นๆนะคะ อ่าจุด ก็มีสองอย่างนะแม่ มี เอฟ ซี หลายท่านหลายคนเพิ่นฝากน้ำใจมาให้แม่นะคะเอ่อคุณแม่แอล สามร้อยบาทนะคะ คุณเพชรลินห้าร้อยบาท แม่ชวีวันหนึ่งพันบาทนะคะ พี่ลมเย็นห้าร้อยบาทนะคะ อะไร เอฟ ซี ห้าร้อยบาท แล้วก็ เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งก็สองร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งก็ห้าร้อยบาท แล้วก็ เอ่อ เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งก็หนึ่งพันบาทนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งก็หนึ่งพันบาท แล้วก็อีกหนึ่งท่านก็หนึ่งพันบาท รวมทั้งหมดทั้งมวลเป็นเงินหก หกพันห้าร้อยบาทนะคะ เอ่อบางคนบ่มีรายชื่อนี่เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเด้อแม่เด้อ
จ้าบ่เป็นหยัง
เพิ่นบ่อยากให้เอ่ยแต่ว่าบางคนเพิ่นให้เอ่ยนนทิยาก็เอ่ยนะคะ วันนี้เป็นเงินหกพันห้าร้อยบาทนะคะ ตามรายชื่อนี่แหละแม่
จ้า
นะคะ เงินทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแล้วนะคะ
สาธุ
แม่อวยพรให้ เอฟ ซี นะคะ
โอ้ยขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่อันไทยพี่น้องโอนมาให้แม่ก็ได้มาทำบุญนำแม่ก็ได้ขอขอบคุณหลายๆเด้อ ก็ได้ไทยพี่น้องที่โอนมาให้แม่ก็ได้
ค่ะ ก็เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้าสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆแม่ก็สิให้อีกคือเก่านั่นล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าขอขอบคุณหลายๆจ้า
ค่ะ แม่เราก็เว้าแทบจะน้ำตาคลอเลยนะคะ
จ้า จ้า
เอ่อนนทิยาก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะคะเด้อที่โอนมาอ่าประมาณสองสามท่านนะคะ
จ้า
โอนมาให้ค่าน้ำมันนนทิยานะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้องวดนี้ให้ได้หลายกว่าเก่านะคะ
จ้า
อ่าแม่ได้ยินข่าวว่าแม่ฝันแล้วบ่คะ
จ้ะแม่ฝันแล้วจ้ะ
ฝันดีบ่ค่ะเว้าให้ลูกให้หลานฟังนำเนี่ยยับเข้าเลยเด้อพี่น้องบัดนี้
ฝันดีอยู่อ่ามื้อมื้อขึ้นบ้านนี่ฝัน ฝันว่าอัน อันฝันว่าอันแขกมาขึ้นเฮียน
ค่ะ
ผู้ชายสามคน ผู้หญิงผู้หนึ่ง
แขก แขกขายผ้าบ่คะ
จ้ะแขกขายผ้าที่เขามาอัน ปล่อยเงินดอกน้ำตามบ้านนอกจ้ะ
ค่ะค่ะค่ะเออเข้าใจแล้วค่ะ
บ้านนี้เลยขึ้นเจ้าว่าแม่ไปหยังเลยแม่เลยมาเห็นเอาคือเปิดเฮียนไว้เอิ้นหาผู้พอก็บ่เห็น
ค่ะ
บัดนี้ผู้หญิงอีหนึ่งสีอวบๆดอกหน้าตาดีจังหน่อย แต่ว่าบัดนี้
ค่ะ
เอา แต่เฮียนไปใส่เมิดก็เลยว่าไปหาซอกน้ำบอนนอนก็บ่เห็นบ่เห็นผู้พอนั่น
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้เลยขึ้นไปเทิงเฮียนเอา คนขึ้นเฮียนตัวนี้ก็เลยวางสิ ว้าจังไดจังมาขึ้นเฮียนท่านั่นว่าซั่นแต่ว่าเห็นนี่ผู้หญิงถือกุญแจตู้แล้วแต่ว่าเป็นดอกสีทองกุญแจนั่น่
เอ อเดี๋ยวนนทิยาแปลจังน้อยนะคะเด้อภาษาอีสานว่าคนขึ้นบ้านนะคะไอ้คนขึ้นเฮือนนะคะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
แต่ว่าภาษาเอ่อภาษาไทยนี่จะว่าโจรขึ้นบ้านนะคะขโมยขึ้นบ้านเนาะแม่เนาะค่ะเล่าต่อเลยค่ะ
จ้ะ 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 บัดนี้แม่เลยหัก อันกว่าไปได้อัน แสไม้กระดงห้างแม่
ค่ะค่ะค่ะ
เออ ไว้ ทอจักทอปมเมื่อนี่ล่ะแม่
ค่ะ
อันตีนั่นแหล้วแม่ตีป้าที่โตมาสั่งมาหาขืนเฮียนคนแต่แม่ก็เลยวางสิ
ค่ะค่ะ
มันก็ยืนให้ตีเซยแม่ป้าด
บ่ไปใส่เลย
ขนาด จ้าบ่ไปใส่ยืนให้ตีเลยแม่
บอกค่ะโอ้ <laughs> มึนเติบนะ
แม่ก็ตีเอาตีเอาแล้วโอ้ยีตีบ่บ่เจ็บบ่ไห้บ่หยังเลยซื่อๆเซยแม่ป้าดมาหยาบมามึนแต่แม่ก็วางสิแล้ว
ต อื ม ค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันสร้างหยาบสร้างมึนคักปานนี้จังไดยังมาหาขืนเฮียนคนแม่เลยวางสิ
ศูนย์คักบ่ค่ะ
กับแม่แม่ก็บ่ศูนย์แม่ บ่แม่บ่ศูนย์นี่ก็ซื่อๆอยู่
<laughs> กะสิกะสิว่าศูนย์อยู่บ่ตีเขาปานนั้น
จังว่าตีอันนำเอานำเอาแต่ว่าบ่ศูนย์ในใจนี่บ่ศูนย์คันคันมันศูนย์มันก็ต้องศูนย์อยู่ในใจอันนี้บ่ศูนย์แม่
บ่ค่ะ ตี อ๋อ ตีตีเขาว่าเขาขึ้นบ้านเอาขโมยขึ้นบ้านนะคะ
จ้ะว่าเขาขึ้นบ้านขึ้นหยัง
นะคะ เดี๋ยวนะ
แต่ว่าก็
เดี๋ยวนะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนนทิยาตั้งขากล้องแป๊บหนึ่งบอกค่ะปล่อยให้ปล่อยปล่อยให้แม่ตีกันกับอันผู้หญิงสองคนนั่น
จ้ะ จ้ะ เออ จ้ะตีกันกับผู้หญิงอืม
บอกค่ะ
จ้ะ
บัดนี้แม่ตีเป็นตัวใดค่ะ ความคิดแม่นี่อ๋อ
แม่ก็ว่าเลขที่บ้านนั่นแหล้ว
บอกค่ะ
จ้ะเลขที่บ้าน
เลขที่บ้านแม่ตัวใด
อ่ะ นี่อัน ซุ่มแม่แม่เขียนไว้อยู่
อันอันเลขที่บ้านไหมคะ
เลขที่บ้านนั่น หนึ่งศูนย์สี่
เออเลขบ้านนะคะ
จ้ะ
เลขบ้าน
ที่
หนึ่งศูนย์สี่หมู่หยังแม่
หมู่เก้า
หมู่เก้า
เขียนใจกัน
อืม เราเลขในใจแม่มีนี่บอกค่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวนนทิยาเขียนกันเด้อค่ะเด้อ
จ้ะ
เลขในใจแม่เนี่ยจะมีหนึ่งสี่ หนึ่งสี่ ศูนย์สี่ เก้าสี่ สี่สี่อีกตัวหนึ่งโอ้ยงวดนี้มีสี่บ่แม่
จ้ะแม่มักซี่แม่จ้ะแม่มักซี่
เออแม่เล่ามักซีนะคะงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี่นะคะ
แต่ว่าแม่ก็ฝันดีอยู่ฝันเห็นคนตายคนหยังนี่ล่ะ <coughs> ฝันเห็นผู้เฒ่า
บอกค่ะ
แม่ก็ว่าจะมีโศกอยู่เนาะฝันเห็น
บอกค่ะ นี่นะคะเด้อแนวทางของแม่คำนะคะเดี๋ยวนนทิยาจะโซ่ให้เห็นนะคะตอนนี้ก็มืดจักน้อยค่ะนะคะ แม่เล่าว่าคนขึ้นบ้านแล้วนะคะโจรขึ้นบ้านนะคะบ้านเลขที่แม่หนึ่งศูนย์สี่หมู่เก้านะคะ แม่แล้วก็มักซีนะคะงวดนี้เราจับให้ก็คือหนึ่งสี่ศูนย์สี่ เก้าสี่สี่สี่คือเลขทั้งหมดทั้งมวลนี่แม่วนเอาในบ้านเลขที่มันบ่ค่ะ
จ้ะ
วนวนหกกลับเนาะค่ะเนาะนะคะแม่แล้วจับให้แล้วนะคะแต่บางวันนี้มีสี่คู่ทั้งหมดทั้งมวลนี่แม่มักตัวใดหลายก็มูค่ะ
จ้ะ
ชอบตัวใดหลายก็มู
แต่ว่า
เฮ้ยชอบทอเฮ้ยทอกัน
<laughs> ก็มักมักมักเมิดคู่โตแหละจ้ะอยู่ในนี่แต่ว่าก็สิว่าสิซื้อเลขติดซีแม่นไหมจ้ะจ้ะ
อ๋อ บอกค่ะในนี่ทอกันมักทอกัน
จ้ะมักทอกัน
บ่มีตัวเน้นบ่แม่
บ่บ่จ้ะ
นะคะแม่แล้วก็ยืนยันคือเก้างวดใดก็ได้
จ้ะ
<laughs> บ่เน้นนะคะ ซื้อไว้ตัวละเท่าใดแล้ว อย่าบอกเด้อว่าสามสิบอีก
อัน <laughs> ก็บ่ทันนั่นนั่นมั่นใจนั่นปานใดดอกแต่ว่าการนี่เบิ่งจักหน่อยก่อนว่าซั่นดอกจังว่าอันจ้ะ
บอกค่ะ ซื้อลอตเตอรี่ไว้ไป
อันเขาบ่ทันได้มาขายให้อยู่หวดนี่ลอตเตอรี่จ้ะสั่งเขาไว้แล้วแต่ว่าเขาบ่ทันได้มาขาย
บอกค่ะ อ๋อสั่งไว้แล้วสั่งไว้แล้วก็คือเลขซุ้มนี่มันบ่แม่
จ้ะ จ้ะว่าสิเอาซุมนี่ล่ะ
บอกค่ะ
จ้ะ
แต่ว่าอย่างอื่นก็บ่ทันได้ซื้อไว้
บ่
แต่ว่าเสี่ยงแล้ว
จ้ะ
เสี่ยงแล้วฝันดีอยู่มันบ่ค่ะ
กะกะนี่แหละก็ฝันเห็นผู้เฒ่าฝันเห็นอันใต้พี่น้องล่ะผู้เฒ่า
ค่ะ บ่ค่ะ
เพิ่นตายหลายปีแล้วล่ะจังไดบ่ฝันเห็นจักเที่ยเว้าหาก็บ่เว้าหา
เพิ่นมาหยังค่ะ
อันเจ้าว่าไปอีหยังดอกแม่หันไปแล้วไปเห็นเพิ่นนุ่งผ้าด้ามเสื้อบ่ใส่แต่ว่าเราก็อ้วนอยู่นั่นนะแต่ว่าโอ้ยญาติพี่น้องบ่ทำบุญไปให้บ่บ่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้บ่แม่ก็เลยว่า
ค่ะ ค่ะ
คือแม่นอยากได้มาขอส่วนบุญก็ยังว่าบ่บ่ฝันเห็นจักเทื่อจังไดยังฝันเห็น แต่ว่าพ่อใหญ่เฒ่าแล้วตายหลายปีแล้วล่ะซุ่มเครือญาติกันนี่ล่ะ
ค่ะ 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 นะคะเลขแม่แล้วก็มีนี่นะคะ
เดี๋ยวมา
แม่แล้วก็
อืม
เอ่อฝันว่าโจรขึ้นบ้านนะคะ บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สี่หมู่เก้านะคะ เพิ่นก็จับออกมาให้คือหนึ่งสี่ศูนย์สี่เก้าสี่สี่สี่นะคะ โจรก็เป็นผู้ยิ่งเนาะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
<laughs> โจรเป็นผู้ยิ่งผู้ยิ่งกับผู้ยิ่งตีกันเพนเลยตีสี่สี่นะคะ
<laughs> จังว่า <laughs> เออ
นะคะ นะคะก็เป็นแนวทางของแม่ค่ำนะคะ
คือแม่นเลขมันสิเข้าเลย
อ่าแนวทางของแม่ค่ำในงวดวันที่หนึ่ง
จ้ะ
กุมภา สองห้าหกห้างวดนี้เป็นงวดที่สิบแปดเด้อค่ะเด้อจะเข้าหรือจะไกลเคียงก็ค่อยติดตามน้ำกันทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งนะคะนนทิยาก็เสียเว้าเรียงนำใจ เอฟ ซี นะคะ บางท่านอาจจะบ่ทันได้โอนมากกับว่าเป็นหยังค่ะโอนมาย่ำใดนนทิยาก็ถ่ายเป็นคลิปให้ชมน้ำกันนะคะ บาง บางคนนี่ก็บ่ได้เอ่ยนามกะทุกบาททุกสตางค์ถึงมือนะคะนนทิยาเว้าผ่านคลิปยืนยันตรงนี้นะคะ ทุกบาททุกสตางค์ถ้าโอนมาให้แม่คำก็ถึงมือนะคะ สบายใจได้นะคะ แม่มีหยังอีกวะ
บ่บ่มี
ค่ะแม่แล้วบ่มีนนทิยาก็สิสรุปเลยนะคะ ในคลิปนี้เอ่อเลขแนวทางของแม่คำงวดวันที่
จ้ะ
หนึ่งวันที่สิบเจ็ดกุมภาสองห้าหกห้านี่นะคะ แม่แล้วก็ฝันว่าโจรขึ้นบ้าน โจรเป็นผู้หญิงนะคะ แล้วก็ตีบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สี่หมู่เก้านะคะ แล้วจับออกมาแล้วก็ว่าแล้วมักเลขสี่นะคะ มีหนึ่งสี่ศูนย์สี่เก้าสี่สี่สี่นะคะ นะคะ เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลสนับสนุน รัฐบาลนะคะโชคโชคมันมันค่ะสวัสดีค่ะ